พวกเราทราบดีแล้วว่า พุทธศาสนานี่ ไม่มีความเชื่อเรื่อง พระผู้สร้างหรือพระเจ้า ไม่เหมือนศาสนาอื่นนะ ศาสนาอื่นมีความเชื่อเรื่องพระเจ้าผู้สร้างผู้ดลบันดาล ผู้ กำหนดหรือลิขิตชีวิตของผู้คนหรือว่าโลกทั้งโลกนี้ ยังมีความยังมีคำพูดว่าพรหมลิขิตนะ พรหมลิขิตก็คือ การลิขิตนะของพระพรหม นะที่กำหนดนะชีวิตของเราทุกคน ถ้าเชื่อเรื่องพระผู้สร้างเนี่ย มันก็ต้องลงเอยด้วยการที่ ผู้คน วิงวอนร้องขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระผู้สร้าง ให้ดลบันดาล ความสุข บันดาลให้เกิดโชคเกิดลาภ หรือว่า ปลอดภัย ไร้อุปัทวะอันตราย นั่นก็นำไปสู่การเซ่นสรวง นะ เพื่อ ให้พระเจ้า โปรดปราน พระเจ้านี้อาจจะรวมถึงเทวดาด้วยนะ เซ่นสรวงไม่พอนะบางทีถึงกับ บูชายัญนะ เอาสัตว์มาฆ่า หรือเอามนุษย์มาสังเวย เพื่อให้ พระเจ้าโปรดปราน แล้วก็ดลบันดาลตามที่ตัวเองปรารถนา แต่พุทธศาสนาไม่มีแบบนั้นนะ เพราะ พุทธศาสนาเชื่อว่าเนี่ย คนเราเนี่ยจะเป็นไปอย่างไรเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่การลิขิตของพรหม นะแต่อยู่ที่การกระทำของตน การกระทำเนี่ยเราเรียกว่ากรรมนะ ถ้าอยาก เจริญก้าวหน้านะก็ ก็ต้องใช้กรรมหรือการกระทำของตนเองเป็นที่พึ่ง และเพราะกรรมเนี่ยนะ ถ้าเป็นกรรมไม่ดี มันก็พาตนตกต่ำได้ อย่างมีคำพูดว่าเนี่ย ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำนะ สูงต่ำอยู่ที่ทำตัว อันนี้ก็เป็นการสรุปนะ ถึง คุณค่าหรือความหมายของกรรม คือการกระทำ พุทธศาสนาเนี่ย จึงในเรื่องกรรมมากนะ มีอีกชื่อหนึ่งว่า กรรมวาทะหรือกรรมวาท วาทะหรือวาทก็คือคำสอน อันนี้ก็เป็นชื่อหนึ่งของพุทธศาสนา ซึ่งแตกต่างจาก ศาสนาอื่น อันนี้การกระทำเนี่ย นะสิ่งสำคัญที่มันจะ บันดาลให้ชีวิตของเราเป็นไปในทาง ที่พึงปรารถนาได้เนี่ย ลักษณะหนึ่งก็คือ ความเพียร การกระทำเนี่ยมันจะให้ผลได้ สิ่งสำคัญก็คือ นะการทำบ่อยๆนะ นะความขยันหมั่นเพียร เพื่อสร้างเหตุสร้างปัจจัย ให้เป็นไปอย่างที่ต้องการ เพราะฉะนั้นพุทธศาสนานี่ก็จะ เน้นนะ ความเพียรด้วย ซึ่งมันก็เป็นเรื่องเดียวกันนะกับเรื่องกรรม ถ้าให้ความสำคัญกับการกระทำ มันก็ต้องลงเอยด้วยความเพียรพยายาม นะความเพียรพยายามเนี่ยนะก็เป็น นะจุดเน้นสำคัญนะของพุทธศาสนาเช่นเดียวกัน ก็เลยมีอีกชื่อหนึ่งว่า วิริยะวาทนะวิริยะวาท หรือวิริยะวาทะ พุทธศาสนานี่เรา เน้นเรื่องความเพียรมาก ถ้าอยากให้ตนเจริญก้าวหน้านะ หรืออยากจะให้ลูกหลาน คนรักนะเจริญงอกงามเนี่ยก็ต้อง ส่งเสริมความเพียร แต่ก็แปลกนะ คนไทยซึ่งเรียกตัวเป็นชาวพุทธ เวลาจะให้พรใครเช่นให้พรลูกหลาน ก็จะ ให้พรว่าขอให้โชคดีนะ ก็กลายเป็นว่าหวังพึ่งโชคนะ ถ้าต่างจากคนญี่ปุ่นนะเวลาให้พรเนี่ย ลูก ไม่ว่าจะเป็นลูก ไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์ หรือเพื่อนเนี่ยเวลาทำอะไร หรือยังไม่ทันทำอะไรเลยตั้งใจจะทำเท่านั้นแหละเขาก็จะให้พรว่า กัมบัตเตะนะ ก็คือขอให้ เพียรพยายาม อย่าท้อถอย ถ้า พูดสำนวนสมัยใหม่ก็ว่าสู้ๆนะ เขาจะให้พรแบบนี้ อาจารย์คุยกับลูกศิษย์นะก่อน ก่อนที่จะเลิกกันก็จะให้พรว่ากัมบัตเตะนะ ให้ขยัน ให้เพียรพยายาม ในพุทธศาสนานี่จะมีคำสอนเรื่องความเพียรพยายามมาก เรื่องแต่การ เพียรในการทำมาหากินเพียรในการหาทรัพย์ สิ่งที่เราประโยชน์ปัจจุบันเนี่ยนะ ก็คือการมีชีวิตที่ เจริญงอกงาม มีการงานที่มั่นคงเนี่ย อันนี้ต้องเริ่มต้นด้วยการ มีความขยันหมั่นเพียร สำหรับฆราวาสนี่ก็ต้องเพียรหาทรัพย์ แน่นอนนะการหาทรัพย์นั้นเนี่ยก็ต้องเพียรด้วยความชอบธรรม หรือหาทรัพย์ด้วยความชอบธรรมด้วย แต่ว่าเพียรหาทรัพย์อย่างเดียวไม่พอนะ ต้องรู้จักเพียรในการทำความดีด้วยนะ การหาทรัพย์ อันนี้มันก็เป็น ประโยชน์เบื้องต้นนะ ข้อประโยชน์นี้หมายถึง สิ่งที่ มีคุณค่าสิ่งที่นำมาซึ่งความสุข เรียกว่าความสุขทางโลกก็ได้ ความสุขความสำเร็จทางโลกนี่ก็เป็นที่ปรารถนาของคนอายุวันนะสุขะพละก็ดี ถ้าอยากได้ก็ต้องเพียร ทำด้วยตัวเอง แต่เพียรหาทรัพย์ยังไม่พอนะต้องเพียรในการทำความดี การทำความดีเนี่ยมันก็จะนำไปสู่ นะประโยชน์ที่สูงขึ้นไป ถ้าเรียกว่าสัมปรายิกัตถะนะ ประโยชน์ปัจจุบันนี้เราทิฏฐธรรมิกัตถะ ประโยชน์เบื้องสูงหรือประโยชน์ที่เลย สิ่งที่เห็นด้วยตาเนี่ยเรียกว่าสัมปรายิกัตถะ ก็คือความดี เช่น เพียรในการ ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเกื้อกูลผู้อื่น รวมทั้งเพียร ในการฝึกตนด้วย ความเพียรในทางโลกนะมันเป็น มันเป็นเบื้องต้นนะ แต่ถ้าว่าไม่มีความเพียรในการฝึกตนแล้วเนี่ย มันก็อาจจะเกิดความคลาดเคลื่อนได้ คือกลายเป็นความเพียรในการปลนเปลือตนนะ อันนี้เป็นความเพียรที่ผิดนะ เป็น ว่ามิจฉาวายามะ เดี๋ยวนี้ก็มีผู้คนเพียรในการ ปลนเปลือตนเยอะนะ ขวนขวาย ในการ เที่ยวในการ หาสิ่งเสพ นะ ที่สนองกิเลสของตน ที่ไหนเขามีอาหารอร่อยก็ ไปกัน นะ ลำบากแค่ไหน ก็ไปหามานะไม่ยันไม่ท้อ หรือว่า ที่ไหนที่มันสนุกสนานก็ไปกัน พวกที่ติดเหล้าติดยาเนี่ยโอ้ รู้ว่าที่ไหนนี่เขามีขาย นะไกลแค่ไหนก็ไป อันนี้ว่าเพียรในทางที่ผิดนะ เป็นการเพียร เพื่อปลนเปลือตนซึ่งก็คือการเป็นความเพียรเพื่อปลนเปลือกิเลส และสุดท้ายมันก็กลายเป็น ความเพียรในการทำชั่วไป ขวนขวายในการปล้นการจี้ในการ ทุจริตนะโอ้พวกนี้ใช้ความเพียรมากเลยนะ พวกที่ปล้นธนาคารเนี่ยโอ้เขา มีความทั้งความเพียรทั้งความอดทนนะ แต่นั้นเพียรในทางที่ผิด นะที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่าขาดการ ฝึกตน นะฝึกตนก็คือการฝึกกายวาจาฝึกใจ นะ เรียกเพียรในทางธรรมก็ได้ เพียรทางโลกนี่ไม่พอนะ มันดีแต่ไม่พอเพียรในการหาทรัพย์เพียรในการทำมาหากิน เพียรในการศึกษาหาความรู้ทางโลก รวมทั้งเพียรในการออกกำลังกาย พวกนี้ดี แต่ไม่พอนะ ต้องเพียรในทางธรรมด้วย ก็คือหมั่นทำความดี ความดีนี่ไม่ใช่ดีทางกายทางวาจาเดียวนะต้องดีทางใจด้วย ความเพียรในทางกายวาจาก็หมายถึงการมีศีลนะ ส่วนความเพียรในทางใจมันก็นำไปสู่การภาวนา ให้เกิดสมาธิให้เกิดปัญญา นั่นคนเราเนี่ย ถ้าว่าถึงพร้อมด้วยความเพียรในทางโลกและความเพียรในทางธรรมนะ มันก็ทำให้ชีวิตเจริญงอกงาม แล้วก็สามารถที่จะยังประโยชน์ให้กับผู้คนได้ นี่เพียรทางธรรมคือการภาวนาเนี่ยนะ มันก็มีหลายวิธี นะก็เรียกว่าเป็นรูปแบบ ซึ่งส่วนใหญ่ก็อาศัยกายนี่แหละนะ เป็นเครื่องมือ เช่นเดินจงกรมเช่นสร้างจังหวะเช่นตามลมหายใจ เราก็ต้องหมั่นทำนะ เรียกว่าอาจจะต้องทำกันสม่ำเสมอ ไม่ใช่ว่ามาเข้าคอร์สอย่างเดียว อยู่ที่บ้านก็ทำ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยไอ้การฝึกตนมันก็ไม่เกิดผลอย่างที่ต้องการ คนที่เพียรในการภาวนานี่เราก็จะเห็นเขา ทุ่มเทนะกับการปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นการนั่ง ไม่ว่าจะเป็นการเดิน อย่างแล้วก็ตามเนี่ย สิ่งสำคัญ ที่ควรควบคู่ไปด้วยคือการ ดูแลจิตให้ดีด้วย เพราะว่าบางคน ขยันในการเดิน ขยันในการนั่ง แต่ว่าปล่อยใจให้ฟุ้งปล่อยใจให้ลอยก็มีนะ อันนี้เรียกว่า ขยันข้างนอกนะแต่ว่าข้างในไม่ขยัน ปล่อยใจลอยไม่ดูแลรักษาจิตใจ อันนี้สู้ คนที่เขาอาจจะดูเหมือนว่า ไม่ได้ปฏิบัติ นะเพราะเขานอนอยู่ แต่ว่าข้างในนี่เขาเพียรก็ได้ พระพุทธเจ้าตรัสว่าเนี่ยผู้ใด นะ กำลังยืนเดินนั่งนอนก็ตาม เมื่อมีความครุ่นคิดในทางกาม นะ ในทางโกรธ ในทางมุ่งร้ายเกิดขึ้น ก็ไม่รับเอาความครุ่นคิดนั้นเอาไว้ สละมันทิ้งไป ถ่ายถอนออกไป ทำให้มันหมดสิ้นไม่เหลือ ผู้นั้นเรียกว่า ทำความเพียรเผากิเลส ให้สังเกตนะแม้กำลังนอนอยู่ แต่ว่าก็ดูแลรักษาใจไม่ให้ ความคิดหรืออารมณ์อกุศลในทาง โลภะโทสะ หรือในทางพยาบาทเกิดขึ้น แม้นอนอยู่ก็ถือว่ากำลังทำความเพียรเผากิเลสนะ ที่คนที่ เดินอยู่ นะกำลังนั่งนะทำสมาธิหรือสร้างจังหวะอยู่ แต่ถ้าปล่อยใจให้ฟุ้งลอย อย่างนี้ เราไม่เรียกว่า นะทำความเพียรอย่างถูกต้องก็ได้ พูดอย่างนึงคือเพียรข้างนอกนะแต่ว่าข้างในไม่เพียร ขยันแต่ข้างนอกนะ แต่ข้างในไม่ขยัน นะคนที่นอนอยู่นะ อาจจะดูเหมือนว่าข้างนอกไม่ขยัน แต่ว่าข้างในนี่เขา ขยันเนี่ยอย่างที่พระเจ้าตรัสว่าเป็นความเพียรเผากิเลส เวลาเราเห็นใครบางคนเขานอนอยู่หรือเขาเขากำลังนั่งเอนพิงหลังอยู่นะ อย่าเพิ่งไปปรามาสว่าเขาเกียจคร้านนะ ก็อาจจะขยันก็ได้แต่ว่าเป็นความขยันข้างใน เขากำลังทำความเพียรเผากิเลส นะ ขณะที่คนบางคนนะเดินจงกรมนะแต่ว่าจิตใจครุ่นคิด ในทางกามในทางโกรธ รวมทั้งวิตกกังวลด้วย อย่างแม่ชีคนหนึ่งเนี่ยเดินจงกรม นะ เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะแต่ว่าจิตใจวิตกกังวล เพราะว่าลูกสาวนี่มาขอยืมเงินไม่กี่พันนะ แต่แกเครียดมาก เดินไปเดินมาก็คิดแต่เรื่องนี้แหละ <laughs> อย่างนี้เรียกว่า ขยันนอกนะแต่ว่าข้างในไม่ขยันนะโดน ความวิตกโดนความโลภเล่นงานไปซะแล้ว ที่เรียกว่าเป็นความโลภเพราะว่ายังเสียดายเงิน ก็เป็นความโลภ คราวนี้พอ ดูแลรักษาใจให้ดีเนี่ย อารมณ์อกุศล ความคิดในทางลบทางร้ายมันรบกวนแล้วเนี่ย มันก็จะเกิดความสงบตามมา ตรงนี้ก็ต้องระวังนะ พอพอเกิดความสงบแล้ว เพลินในความสงบนั้น นะ อย่างนี้ก็เรียกว่า ไม่ขยันนะไม่เพียรนะ อาจจะเรียกว่าเกียจคร้านเลยทีเดียว หลวงพ่อคำเขียนท่านเคยกล่าวว่า ถ้านั่งอยู่ในความสงบ นะ อย่างนี้เรียกว่าเป็นความเกียจคร้านของจิตนะ การนั่งอยู่ในความสงบนะคือความเกียจคร้านของจิต ส่วนความใส่ใจ นะ เจตนาที่จะรู้สึกตัว อันนี้คือความขยันของจิตนะ นั่งในความสงบหมายถึงเพลินนะ นะ ในความสงบแล้วก็ไม่ทำอะไรต่อ เมื่อเรารักษาใจนะไม่ให้อารมณ์อกุศลครอบงำจนกระทั่งจิตเกิดความสงบ นะ ก็อย่าเพิ่งหยุดเท่านั้นนะถ้าหยุดอย่างนั้นเรียกว่าเกียจคร้านนะ ต้องทำต่อนะ ก็คือว่า ให้รู้นะ ให้รู้ว่าจิตมันกำลังสงบ ไม่เพลินในความสงบนั้น มีความรู้สึกตัวอยู่เสมอ นะ ไม่ว่า จิต นะจะอยู่ในภาวะใด ฟุ้งก็รู้ว่าฟุ้ง สงบก็รู้ว่าสงบ นะ ไม่ใช่ว่า ตอนฟุ้งนี่ก็ ขวนขวายในการ สลัดความฟุ้งออกไป ด้วยความรู้เท่าทันมัน รู้ว่ามันฟุ้ง แต่พอมันจางคลายไปแล้ว มีความสงบเข้ามาแทนที่ ก็หยุด ไม่ทำอะไรต่อ อย่างนี้เรียกว่าเกียจคร้านไม่ขยัน แม้ว่ากำลังเดินกำลังสร้างจังหวะอยู่ นะอันนี้ก็เรียกว่าขยันนอกนะแต่ว่า ข้างในนี่ไม่ขยันเท่าที่ควร มันขยันได้ครึ่งครึ่งกลางๆคือขยันในการปล่อยในการวางความคิดฟุ้งซ่าน แต่พอเกิดความสงบขึ้นมาแล้วก็ หยุด หยุดทำต่อ เพลินในความสงบนั้น ที่ถูกก็คือว่าแม้สงบก็รู้ว่าสงบ แล้วพอมันกลับมาฟุ้งใหม่ก็รู้ว่ามันฟุ้งนะ ฟุ้งก็ดีนะวิตกก็ดีถ้ารู้ นะ ว่าฟุ้งรู้ว่าวิตกนะดีกว่าสงบแต่ไม่รู้เลย ที่ไม่รู้เพราะเพลิน นั่นคำว่าขยันเนี่ยหรือความเพียรเนี่ย นอกจากเพียรรักษาใจแล้วเนี่ยนะ ก็ต้องเพียรในการรู้นะรู้สึกตัวเรียกว่าขยันรู้ อะไรเกิดขึ้นก็รู้นะ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ฝ่ายบวกนะดีใจ เพลิดเพลินก็รู้นะรู้แล้วก็วางมัน ไม่ปล่อยให้มันคลองจิตคลองใจ อารมณ์ฝ่ายลบเกิดขึ้นเช่นความหงุดหงิดความโกรธ ความโศกความเศร้าเกิดขึ้นก็รู้ รู้แล้วสลัดมันสละ หรือปล่อยวางมัน ถ้ารู้ ขยันรู้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรู้สึกตัวหรือรู้ทันอารมณ์เนี่ยนะ มันเป็น หัวใจสำคัญมากเลยนะ เพราะว่า ทีแรกเนี่ยมันก็จะรู้ทันเมื่อมีอารมณ์เกิดขึ้นต่อไปมันก็จะรู้หรือเห็น ธรรมชาติความจริงของอารมณ์ และความคิดเหล่านั้น ว่ามัน มีธรรมชาติอย่างไร มันมาแล้วก็ไป มันไม่เที่ยง แล้วก็มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เรียกว่าไม่ใช่ตัวตน ตรงนี้ต้องอาศัยการ หมั่นพิจารณาด้วย หลวงพ่อเทียนเนี่ยท่าน สอน ลูกศิษย์ว่าเนี่ยพอจิตมันสงบแล้วเนี่ย ให้ทำต่อนะก็คือพิจารณาพิจารพิจารณากายใจพิจารณารูปนาม ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดสำคัญเลยเพราะว่าหลายคนเนี่ยพอ สงบแล้วมันเพลิน นะไม่ทำต่อ ต้องทำต่อนะพิจารณารูปนาม เห็นว่าไอ้ที่เดินนี่เป็นรูปไอ้ที่คิดนี่เป็นนามนะ มันไม่มีเรา ไม่มีตัวกู ซ้อนหรือแทรกอยู่ หรือเป็นเจ้าของการกระทำ เดินก็ไม่ใช่เราเดิน นะแต่มันเป็นรูปนะที่เคลื่อน คิดมันก็ไม่ใช่เราคิดหรือกูคิดนะแต่มันเป็นนามหรือจิตที่มันปรุง นะ ให้ ให้พิจารณาแบบนี้จนกระทั่งรู้ความจริงของกายและใจ ที่จริงเวลาที่จิตมันสงบมากๆเนี่ยท่านก็ยัง สอนให้ ทำให้เร็วๆนะเดินให้เร็วๆเดินให้เร็วๆยกมือ ให้แรงๆเพิ่มสปีดขึ้นนะเพื่อกระตุ้นให้ความคิดมันออกมา จะได้ทำงานต่อจะได้มีแบบฝึกหัดจะได้มีการบ้านในการรู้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  ไม่งั้นมันขี้เกียจนะเพราะว่าพอสงบแล้วมันก็เฉื่อยละ ต้องทำต่อ ทั้งหมดนี้เป็นไปเพื่ออะไรเพื่อให้เกิดความขยันรู้นะ ขยันรู้ ทีแรกมันก็รู้สึกตัวก่อน นะหรือว่ารู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับใจ รู้ว่ามีความคิดฟุ้งซ่านเกิดขึ้น รู้ว่ามีอารมณ์อกุศลนะ ดำรงอยู่ แต่ต่อไปเนี่ยมันก็จะ รู้ลึกไปกว่านั้นนะ ก็คือได้ รู้ธรรมชาติ นะ หรือที่เขาเรียกว่าลักษณะนะ ลักษณะ หลักๆก็มีสามอย่างนะคืออนิจจังทุกขังอนัตตาเรียกว่าไตรลักษณ์นะ ถ้ารู้ความจริงแบบนี้เนี่ยมันก็ช่วยปลดเปลื้องจิตใจเนี่ย ให้ออกจากความทุกข์ได้นะ เพราะว่า ไอ้ความทุกข์มันเกิดขึ้นจากความยึดติดถือมั่น ที่ยึดติดถือมั่นเพราะว่าไม่รู้ความจริง แต่พอรู้ความจริงแล้วโอ้มัน มันหลุดมันวางมันปล่อยมันเป็นอิสระ ทั้งหมดนี้ก็เริ่มต้นจากการนะ ขยัน ในความรู้สึกตัว นะ ซึ่งมันก็ควบคู่กับความขยันในการรู้ทันนะความคิดอารมณ์ต่างๆ อันนี้เรียกว่าขยัน ภายในนะซึ่ง นักปฏิบัติ นะต้องมันทำต่อเนื่อง อย่าไปตกหลุมนะกับดักของความสงบ นะสงบก็ดีแล้วนะแต่อย่าเพลินกับมัน นะอย่างที่หลวงพ่อเขียนว่าเนี่ยอย่าไปนั่งในความสงบนะเพราะนั่นคือความเกียจคร้านของจิต นะให้จงใจให้ใส่ใจเจตนาที่จะรู้อยู่เสมอ รู้สึกตัวรู้ทัน อารมณ์ความคิด รู้กายรู้ใจ แล้วต่อไปมันก็จะรู้ทางออกจากทุกข์นะ แล้วก็พ้นทุกข์ได้ เช้านี้เพียงเท่านี้